กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตู้เกมก็อยู่ผมนะฮะ อ่า วันพีชนะฮะบุกสโตร์ไทยใหม่ล่าสุดมาแล้วจากภาษาไทยด้วยนะครับผม เป็นง่ายแน่นอนมีภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็เวอร์ชันภาษาไทยนะครับมีโค้ดแจกด้วยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเกมและสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างตอนนี้ อ่า บีจะไม่ได้รับเติมนะเดี๋ยวต้องถามอีกรอบนะส่วนเติมเกมอื่นนะไม่ว่าจะเป็น Summoner War Chronicle ที่ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วแจกเอ้ยฉลอง อ่าครบรอบหนึ่งปีแจก แสงมืดก็ไปเล่นได้นะเติมร้านเราได้นะทุกแพ็คนะรับเติมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ไลน์แอด เฟซบุ๊ก นะทักที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการปรึกษาแอดมินได้เลยครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะฮะ ไปดูเพจได้นะอ่า เออนี่ภาษาไทยมาแล้วผมบอกแล้วเกมเนี่ยมันเดี๋ยวภาษาไทยมันก็มานะฮะ มาจริงเลย <laughs> ก็ลงทะเบียนก็ตั้งให้มันตรงกับที่เรานั่นเนาะ นะฮะมันน่าจะแจก วี ห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ บอกเลยเวอร์ชันนี้คือสุดยอดนะฮะ ตอนที่เราเล่นมันเป็นภาษาอังกฤษไง เออนี่มาเป็นภาษาไทย ชิลสบายแล้วสนุกนะแต่ว่ามันก็ตันมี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 ตันมีอะไรอยู่นะ มันดีทุกอย่างเลยนะตัวละครสวยนะไม่ดีอย่างเดียวคือฉากหน้ารอข้างหน้า ฉากเป็นแมงๆนะ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์มันจะขยายเรื่อยๆครับมันจะมีประกาศในเพจนะฮะไปดูได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไปด้วย อันนี้จะเล่นสนุกเล่นง่ายแล้ว skill ไม่ต้องมาเข้าแปลเข้าแปลให้มันเสียไปเลย เล่นเล่นอ่ามันจะมีตันด่านด้วยนะอันนี้ แต่ก็สนุกอันนี้แหละ แล้วมันมีภาษาไทยเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ยังไงขอบคุณทุกท่านนะที่ donate วันเกิดมาด้วยนะครับผม อิ่มหนำสำราญสองวันสองคืน <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เอาละเปิดหีบไปนะ อุปกรณ์ด่วน อ่านี้เก็บได้ครับไลน์ อันนี้เป็นออนไลน์นะ ตัวไหนเก่งบ้างก็จำไม่ได้แล้วไปไล่ดู stream เก่าๆเอานะ แต่ภาพทำสวยขึ้นนะเนี่ย ภาพมันคมขึ้นเยอะเลยนะ พยายามให้จบด่านหนึ่งขีดห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดหรือด่านสองนะ เราจะสามารถ ไปใส่โค้ดได้เนาะ โค้ดกันในเพจเลยนะผม ดูดิว่าจะแจกอะไรบ้างนะ มี iOS ด้วยนะ เออผมเห็นในลิงก์มันเขียนว่า iOS ลองโหลดดูว่าเข้าได้หรือเปล่านะ แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ มีทั้ง iOS Android Store ไทย เอ พี เค มีหมดนะ แจกโซโลมาก็ ใช้ได้เบื้องต้นเนาะ อันนี้เป็นอาวุธลับของเรานะไม่ใช่อาวุธลับดิถ้าไม่ตายนะ อ่า ปรับทีมแล้วก็เอานี่เข้าไปนะ ไปเยี่ยงเลยฮะหมัดแม่งโคตรมันเลยตัวนี้ อ่าโอ้โหจะกด skip ข้ามได้โคตรนานเลย อ่ามีคูณสามแต่หัววันเลยนะครับผม เดี๋ยวรอใส่โค้ดครับผม จะมีอะไรแจกไหม แต่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะอยู่ใน ไอไอไอตัวนี้ครับซองจดหมายต้องเปิด ยังไม่ถึงนะตอนนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะ จำไม่ผิดมันจะมีในซองไอ ตรงสารแจกของด้วยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ต้องให้มันเปิดขึ้นมาให้ได้ครับ เนี่ยเลเวลห้านะอันนี้ยังเลเวลนี่อยู่เลย โอ้โหมาถึงให้ไปเติมเงินเลย เดี๋ยวดู วี พี ฟรีอ้าวจริงด้วยเว้ยมันแจก วี พี ห้าเว้ย เนี่ย แจก วี พี ห้าผม จะเติมเอ้ยจะซื้ออันไหนดูดีๆก่อนนะ อันนี้เศษสามสิบ หอยหอยหอย อ่าต้องมาซื้อหอยก่อนนะจำได้แล้วเปิดหอย หอยโข่งอะโทรเลขครับผม เอานี่เติมด้วยเพชรมีหอยด้วยโอเคเก้าร้อยแปดสิบ บัตรพิเศษ ยังยังครับผมไปไปไป เล่นด่านก่อนครับทำ quest รายวันก่อน เคลียร์ stage อ๋อเนี่ย ต้องเลเวลห้าครับ เล่นไปเลย จุดรีอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ พอเลเวลห้าเสร็จปุ๊บเราก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ เราก็ไปรับของในซองจดหมาย เออที่มันเป็นเหมือนศาลเสาพระภูมิอะเนี่ยประมาณนั้น นี่ไงอันนี้รับ quest ไป น่าจะต้องจบด่านหนึ่งหรือเปล่า ก็เวลาปั้นก็อย่าไปปั้นธาตุเดียวกันหมดนะฮะเดี๋ยวมันอะไรหายาก บอกเลยภาพโคตรสวย ผมบอกแล้วเวอร์ชันนี้ถ้าเล่นกัน แต่มันแบบ ทำใหม่เลยนะ เปิดเพจเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะ ไม่ใช่ของของคนอ่า ของอันเก่ามันในนี่เลยนะ มันคนละค่ายนะ <laughs> อันนี้แม่งเปิดใหม่ภาษาไทยเลยนะผม ผมพาไปใส่โค้ดก่อนนะ อ้าววินคำ โทษทีนะ ผมทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะ อ่าโค้ดแรกนะรหัสมือใหม่นะผม ไม่รู้นะโค้ด <laughs> เพจมันบอกเองนะอันนี้รหัสมือใหม่มันบอกนะ นี่ได้หอยสองนะใบสิบโอ้โหห้าพัน หนึ่ง เอ็ม เงินหนึ่ง เอ็ม เฮ้ยมึงแจกเยอะไปหรือเปล่า วี พี ให้นะฮะ สุดยอดต้องรีบใส่นะโค้ด แล้วก็รหัสดาวน์โหลดเอาใส่เข้าไป ต้องรีบใส่นะไม่งั้น โอ้โหสิบใบ ผมกลัวโค้ดหมดอายุไงตอนนี้ในเพจมันมีอยู่แค่นี้นี่ แล้วก็มีโค้ดกิจกรรมอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ทำนะเป็นลิงก์นะผม ไปดูเอาเองแล้วกันนะ อ้าวแจก เอส อาร์ หนึ่งตัว ฮาชิงิ โอ้สวยเลย สวยเลยว่ะตอนแรกมันแจกไอ้นี่ครับไอ้ตัวฮิวนะครับผม แสดงว่า อ้าว เฮ้ย เหลืออีกโค้ดหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อ้าว เป็นไรวะเนี่ย ตั้งค่า เอาเสียงเพลงออกก่อน เอฟเฟกต์เอาไว้นะฮะ จะปิดก็ได้นะ ปิดเปิดก็แล้วแต่นะแชทข้อความเสียงเส้นทางการเติบโต ข้อมูล อ่า โอเค จะรีก็สลับบัญชีออกไปนะผมง่ายๆ แล้วทำไมผมเติมอีกไม่ได้เอ้ยใส่โค้ดอีกไม่ได้อ๋อนี่ไง กีมันบั๊กเว้ย นี่ฮะโค้ดที่สี่ โอ้ยแจกยูซบอีก โอ้โหแจกเยอะกว่า store ตอนนั้นอีกนะ
新世界に向けてしっかり得るものを得てきてる。
โอ้ทาชิงิอูซบเนี่ย ไปตอนนี้เราก็ไปเปิด ยังยังดิยังดิเพราะว่าเราต้อง ต้องรับของในนี้ก่อนเสาไฟฟ้านะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นไปก่อน ไม่คุ้มค่านะ ต้องเลเวลห้าเอาเลเวลห้าแล้วนี่ว่าเรา ไม่มีอะไรแจก เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรอันนี้ ห้าหรือยังเนี่ยมันเขียนว่าเลเวลห้าแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับไม่ได้แจกตัวเอ่อ ไอ้กวางนะฮะ พอเป็นภาษาไทยแล้วงงเลยวันนี้ ใครเก่งวะเนี่ยอันนี้น่าจะเก่งนะ ปรับใช้ดัชนีการฝึกอบรม ย่อยแปลงลด up level นะฮะ เกียร์ รายละเอียด skill เอาดูก่อนนะฮะ เพิ่ม def ของพันธมิตร เอ ที เค เพิ่ม def ของพันธมิตร เอ ที เค สูงสุดสามตัวอ๋อ เพิ่ม def ให้กับตัว damage สองรอบแล้วมอบ สองรอบให้กับ unit เอ ที เค สูงสุด เพิ่ม def ถึง ภาษาไทยไม่เป็นเหมือน translate เออไม่เท่าไหร่นะ skill สามสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งมวลและมีโอกาส อ่า การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสร้อยที่จะมี มิโคริโบชิคืออะไรรับโฟเซียให้กับเป้าหมายสองรอบ มีโคริจะ unit ที่มีสถานะนี้จะได้รับ damage ลดลง และ rest ควบคุมลดลงและเมื่อถูกโจมตีพวกเขาจะได้รับอันนี้เหมือนเป็น support เลยว่ะ เหมือนเป็น support เลยมันไม่ใช่ damage นะ อันนี้น่าจะเป็น damage อ๋อหนึ่งตัวนั้นแล้วมีโอกาสหกสิบจะสร้างการห้ามการรักษาอ๋อนี่ห้ามฮิวได้นะ ทำไมเหมือน เหมือนไม่มีอะไรเลยตัวนี้ เพิ่ม damage ให้กับเป้าหมายที่มี เอช พี มากกว่าโอเคนะ ใช้ใช้ไปก่อนนะ เอาให้ skill เปิดเลย มันแจกเยอะไง ทำได้สบายเล่นได้สบายนะครับผมเนี่ยให้ skill สามเปิดนะฮะ ผมเอาอุซบ เอส อาร์ นะ ยัดสักหน่อย เดี๋ยวจะคุยกับทาชิงิไม่รู้เรื่อง เอาให้เป็น support ไปเลยครับผมเนี่ยมันแจกเยอะขนาดนี้ทำได้ครับ นี่ทำเลเวลแปดสิบได้ด้วยเห็นไหม แจ๋วเลย นี่ให้เปิด อันนี้ก็เปิดเหมือนกันแปดสิบไม่ให้น้อยหน้านะฮะ ชิบหายแจกเงินมาขนาดนี้ยังหมดเลยครับผม อย่าบอกนะเพชรตั้งเยอะแล้วเนี่ยเอ้ยเพชรไม่เห็นมีวะ อ่าฮะ ทุนทุนสร้าง เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เอาเงินมาสิ <laughs> หมดไหมเนี่ย น่าจะหมดตูดนะฮะ โอเคแค่นี้พอนะลุย เพชรแจกตั้งหกพันนะฮะใช้ไปตะกี้ตั้ง สองสามพันนะฮะ มาดูทีมเราตอนนี้ รับรองตายอย่างไวอะ
遠距離爆
อาชิละลายแท้งนะฮะ อุซบเหมือน support นะครับผม โอเคนะฮะ พอแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราไป <laughs> เดี๋ยวเราไปนี้กัน เปิดกระชาก่อนนะฮะ เปิดตรงไหนวะ ภาษาไทยแล้วงงเลยนี่หรือเปล่า เฮ้ย เปิดตรงไหนวะ เออ เนี่ยผมไม่ชอบหน้าห้องรอตรงเนี้ยมันมันรกเกินนะ มองยาก นี่ไงลงเตรียมโถย ดูที่เราจะเอานะเผ่าอะไรเนี่ย ที่เราจะเอาตัวซ้ำเนี่ยอันนี้อัญเชิญเพื่อนอัญเชิญขั้นสูงนี่นี่อยู่นี่ อันนี้อัญเชิญทั่วไปใบธรรมดานะ ขั้นสูงนี่มันเลือกได้ปะวะ ไม่ได้เนาะ ไม่น่าจะเลือกได้นะ พอมีภาษาไทยแล้วอุ้ยมาเว้ยนี่ไงโชคดีได้ได้อูซบ
契約よ。
เฮ้ยเอส
もう一度おもちゃにしてあげる。
อาร์ มันออกง่ายอย่างนี้เลยวันเนี้ย
きっと急所に当たったんだわ。
เฮ้ยตัวแดงออกง่ายขนาดนี้เลยวะ ได้ใช้อูซบยาวๆเนี่ยซับ อยากได้ damage สักตัวนะ รอบสองนี่เข็มปีเลย
私は泡々の実を食べて。
โอ้ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้เข็มจัดเลยว่ะโถเอ้ย พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเสีย หาใบฟรีดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างจะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม